รมะนี่มันไม่ได้ยากอะไรเนาะเดี๋ยวเดี๋ยวต้องตั้งหลักก่อนว่าคุณต้องตั้งหลักว่ามันไม่ได้ยากมันเป็นของที่มันอยู่ในตัวคุณน่ะ มันของที่สังต้องสังแค่สังเกตเท่านั้นเอง นะ
ค่ะ
แค่คุณไปเห็นผุ
หน้าอกไหว
อืม
ค่ะ กายไหว
อืม
แต่ก็ยังเบาอยู่
อืม คือไอตัวพวกไอตัวนั้นไอพวกนั้นน่ะเป็นสิ่งที่ปรากฏนะที่คุณพูดมาทั้งหลายมันสิ่งที่ปรากฏ
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ สิ่งที่ปรากฏ
คุณ คุณจะไปเออเขาเรียกว่าไอตัวไอสิ่งนั้นมันคือสิ่งที่ปรากฏขอให้คุณน่ะ ถามตัวเองอ่ะนะว่ายังอ่ารู้อ่ะรู้ยังอยู่ไหม ทุกช่องทางต้องถามตัวเองว่ารู้ยังอยู่ไหม
รู้อยู่ค่ะ
อืมเออตอนนี้พี่มองอะไรอยู่อ่ะ มองอะไรอยู่
มองกำแพงอยู่ค่ะ
อ่ากำแพง กำแพงเนี่ยเป็นสิ่งที่ปรากฏถูกไหมไอ้ไอ้ภาพบนกำแพงเป็นสิ่งที่ปรากฏถูกไหม เป็นสิ่งที่ปรากฏขึ้นมา เดี๋ยวผมย้ายพี่ดูทีละทีละช่องทางนะ
ค่ะ
คือ กำแพงอ่ะพี่เห็นภาพกำแพงใช่ไหม
ค่ะ
พี่เห็นภาพใช่ไหม
ค่ะ
พอพี่เห็นภาพเนี่ย
เห็นภาพค่ะ
พี่ต้องต้องดูว่าเออพี่รู้ไหม รู้ไหม เอาตัวรู้นะ
รู้ค่ะ
อืมอืม
รู้ ค่ะ แล้วก็สงบค่ะ
อืมพี่ต้อง กำแพงของพี่สีอะไร
เอ่อ สีขาวค่ะ
ไอ้สีขาวเนี่ยมันคือสิ่งที่ปรากฏนะ ไอ้รู้ไอ้รู้มันจะไม่มันไม่มีสีขาวไม่มีสีอะไรหรอกถ้าตะเกียบผมให้พี่ปรุงว่าว่าสีอะไรก็คือตัวเนี้ยคือสัญญาถูกไหมตัวเนี้ยที่ภาษาศัพท์ก็เรียกสัญญาถูกไหม
ค่ะ
พอพี่เห็นภาพปุ๊บมันจะเป็นสีขาวเพราะว่าเพราะว่าตอนแรกอ่ะตอนแรกมันมีสีไหมตอนที่ผมยังไม่ถามมันมีสีอะไรไหม
ไม่มีค่ะอาจารย์
เพราะอะไร
เพราะว่าตอนนั้นไม่ได้ ไม่ได้จ้องดูจริงๆอะค่ะ ไม่ได้ดูแบบ
ใช่
แบบว่าเอา เอาตาไปกระทบอะค่ะ
ใช่ใช่ถูกแล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยพี่จะเห็นว่าไอ้ธาตุธาตุรู้เนี่ยมันจะประกบช่องทางไหนกันแล้วแต่ที่ว่าพี่ใช้อะมันจะประกบช่องทางนั้นถูกไหม
ค่ะ
ตอนที่จังหวะที่ผมเอ่อยังยังไม่ได้พูด
ค่ะใช่
จังหวะที่ผมยังไม่ได้พูดว่ากำแพงสีอะไรเนี่ยจังหวะนั้นอ่ะพี่อ่ะอยู่อยู่กับเสียงถูกไหมที่กับผมตั้งใจจะฟังเสียงอ่ะถูกไหม เพื่อจะได้รวบรู้ว่าผมพูดอะไร
ใช่ค่ะ
ดังนั้นเนี่ยธาตุรู้นะมัน ธาตุรู้มันเป็นธาตุเดียวกันตัวเดียวกันแต่ว่าไอ้ไอ้ความที่ธาตุรู้จะไปสนใจอะไรเนี่ยมันก็ขึ้นอยู่กับพี่แล้วไง
ค่ะ
ถูกไหม พอจังหวะผมพูดว่าเออลองดูที่ลองดูกำแพงปุ๊บพี่ก็จะจะจะใช้ประตูทางนี้คือตากระทบรูปนะถูกไหม
อ๋อค่ะใช่ค่ะ
พอตากระทบรูปพี่บอกว่าพี่พี่ว่างอยู่ใจพี่ว่างอยู่อ้าวก็ก็แสดงว่าไอ้ธาตุรู้มันรู้ความว่างอยู่
ใช่ค่ะ
แต่พอผมบอกว่าเออ กำแพงเนี่ยมันเสียอะไรปุ๊บ พี่ก็ต้องใช้ตัวอายตนะทางตาเพื่อดูใช่ไหมมันก็ปรากฏขึ้นมาว่า ว่าเป็นเป็นอ่า เป็นสมมุติว่าภาพแล้วไงไอ้ภาพของผนังแล้วไงสมมุติว่าภาพของผนัง แต่พอผมให้พอผมให้
ค่ะใช่ ใช่ค่ะ
พอให้ แต่พอผมบอกว่าเออมันสีอะไรปุ๊บพี่จะเกิดสัญญาขึ้นมาถูกไหม ตอนเนี้ยตอนเนี้ยมันก็จะเกิดการรับรู้ทางใจถูกไหม
ค่ะ
ใจเนี่ยมันมันปรุงแต่งเป็นสัญญาขึ้นเออมันรับรู้เป็นสัญญาที่ที่มันปรากฏขึ้นมาเป็นสัญญาว่าสีขาว และตัวรับรู้ทางมโนมันบอกมันก็รู้ว่าอ๋อตอนเนี้ย ว่าสัญญามันขึ้นมาแล้ว อันนี้ผมกำลังไล่ step พี่นะแต่พี่ไม่ได้เห็นเองหรอกผมกำลังไล่ step ว่าการทำงานของไอ้ตัว
ค่ะ
ตัวตัวประตูทั้งหกกับตัวไอ้ธาตุรู้มันทำงานคู่กันยังไง พี่จะได้สังเกต ถูกไหม
ค่ะ
แสดงว่าไอ้ตัวธาตุรู้เนี่ยคุณจะไปรู้ที่ที่ตรงไหนก็ได้ถูกไหม ที่ตรงไหนก็ได้ตอนนี้เนี่ยผมจะย้ายให้พี่เนี่ย ถ้าเกิดว่าพี่บอกว่าพี่นั่งอยู่ตอนเนี้ย ตอนเนี้ยพี่เราสังเกตตัวขาเนี่ยนะตัวเท้าเนี่ยที่สัมผัสกับ สัมผัสกับไอ้ตัว ตัวพื้นน่ะ พี่สังเกตสุอ่า
ค่ะ
อ่าแล้วพี่ก็อธิบายฟังหน่อย
อ๋อ ถ้าหากว่าขาเท้ามันก็ รู้สึกว่ามันแบบว่ามีน้ำหนักเราทับๆลงไปอะค่ะ
ใช่ใช่
มันก็แน่นๆค่ะ
ใช่เห็นไหมคือธาตุรู้มันเปลี่ยนแล้วใช่ไหมตอนนี้พี่พี่ไม่ได้อยู่ตรงตรงมองเลยใช่ไหมมาอยู่ตรงเท้าที่กระทบกระทบพื้นแล้วถูกไหม
ค่ะ ใช่ค่ะ มารู้
อ่าผม
มารู้ตรงนี้
อ่าผมถามหน่อยอ่าแต่ผมจะให้พี่เนี่ย ตอบผมนะ ตัวตัวไหนเนี่ยเขาเรียกว่ากายวิญญาณและตัวไหนคือธาตุรู้ ถ้าพี่จับตรงนี้ได้ก็จบแล้วแหละนะ
อ๋อกายวิญญาณคือตรงที่เรารู้ว่าหนัก
ถูกต้องถูกต้องแล้วตัวธาตุรู้ล่ะ
ๆค่ะ ตัวถ้ารู้ก็คืออีตัวที่เบาๆว่างๆอยู่ตรงนี้
โอเคโอเคแค่นี้จบแล้วนะ <laughs> พี่เดินต่อพี่ได้ละ
<laughs> อาจารย์ก็หามันมันมันไม่ไม่แน่ใจอยู่นะนะคะอาจารย์เพราะก็ก็เห็นนะคะอย่างรถวิ่งผ่านปุ๊บ ก็เห็นมันว่าเออ มันได้ยิน แล้วมันก็ดับ แล้วมันก็ว่างแต่ว่าก็ยังไม่มั่นใจว่าเอ๊ะมันใช่หรือเปล่านะอะไรอย่างเงี้ยค่ะอาจารย์มันยังมีสงสัยอะค่ะ
สงสัยพี่รู้ไหม นะ
สงสัยก็รู้ว่าสงสัยแต่ว่า มันก็ยังไม่ มันมันก็ยังคาใจอ่ะ
คา
อาจารย์ว่าเอ๊ะมันจะถูกต้องไหมเนี่ยเดินผิดไหมเนี่ยอะไรอย่างเงี้ย
อ่า อ่าแล้วคาใจพี่รู้ไหม
รู้ค่ะ รู้ว่าคาใจ
ก็นั่นน่ะ เออ
แล้วก็คิดถึงอาจารย์อะไรอย่างเงี้ย
อ่า อ่าคิดถึงไอ้
มโนภาพเห็นหน้าอาจารย์เลยอะไรอย่างเงี้ยเห็นเลย
อ่าผมจะถามถามคือคือคือพี่ต้องถามตัวเองรู้ไหมรู้นะอยู่เรื่อยๆแหละต้องถามตัวเองเอ๊ะ
อะไรอย่างเงี้ยคือแบบ
มันสงสัยเนี่ยเอ๊ะ เรารู้อยู่อ๋อสงสัยอ๋อมันมาอีกแล้ว มันมามันมาเอ๊ะไม่แน่ใจเอาเราก็รู้อีก คือมันจะมากี่ตัวกี่ตัวพี่จับหลักได้แค่นี้พอแล้วนะ มันจะกี่ตัวเนี่ย
อ๋อ
ถ้าพี่รู้เมื่อไหร่นะมันความสงสัยมันก็จะดับไปเอง นะ
ค่ะ ค่ะ
คือไอ้ตัวไอ้ตัวรู้ตัวนี้มันรู้ตัวเดียวกันผมก็เลยจะบอก ตัวรู้ตัวที่เป็นลูกคนเล็กอ่ะมันยากสุดอย่างที่ผมบอกไง มันยากสุดเพราะมันสรรหาเรื่องราวมาได้หมดอ่ะ พี่จะเห็นว่าไอ้ไอ้ตัวอื่นจะไม่มีอะไรเลยนะจะไม่มีอะไรเลย ตาตากระทบรูปมันก็เห็นไปตากระทบรูปรูปอะไรมันก็เห็นไปตามนั้นน่ะ
ใช่มันนิ่ง
ฟังเสียงก็ ก็ได้ยินเสียงอะไรก็ตามนั้นน่ะแต่พอมันมาปรุงเนี่ยคราวนี้พี่งงแล้วนะมันปรุงมันปรุงขึ้นมาเลยพี่งงแล้วไอ้ตรงเนี้ย ตัวเนี้ยทำให้พี่ถ้าเกิดว่าพี่เข้าใจตัวที่หกนะพี่จบแล้วตัวอื่นเนี่ยแทบไม่ต้องสนใจเลยเพราะตัวที่ร้ายที่สุดคือตัวที่หก ที่มันจะมันจะปรุงมันจะปรุงแต่ง
อ๋อจริงด้วยค่ะอาจารย์
จริงไหม
จริงจริงจริง จริงจริงมากเลย
มันคือสิ่งที่ปรากฏทั้งนั้น
มันปรุงมันไม่
อืมมันเป็นสิ่งที่ปรากฏ พี่ก็ต้องมองเหมือนตาเห็นรูปนี่แหละแต่ว่าไอ้ไอ้ตาที่เห็นรูปในใจเราเนี่ยนะมันเป็นสิ่งที่ปรากฏที่มันมีความหลากหลายพี่ก็เลยงง แต่ที่คิดพี่จับได้ว่าเออไอ้ตัวเนี้ยมันเป็นตัวสังขารตัวหนึ่งพี่ก็จบแล้วไม่มีอะไรหรอก ง่ายๆเลย พี่ก็จะเดินเรื่อยได้เร็ว
ค่ะ ค่ะ อาจารย์ขอบคุณมากเลยเพราะว่าข้องใจตรงนี้มากๆเลยก็วนไปวนมาอย่างนี้แหละ
อืมอืม
ก็พยายามยิ่งพยายามก็มันก็ยิ่งคิดพอ คิดมันก็ยิ่งไม่เห็นก็เลย
ไม่
เออ
คือคือพี่พี่พี่ต้องถามตัวเองอยู่เรื่อยๆว่าเพราะมันใช้รู้ตัวเดียวกัน ไอ้ตัวคิดเนี่ยผมถามว่าอะไรไปรู้ความคิดนะ อะไรไปรู้ความคิด
เออถ้ารู้ค่ะ
เออพี่ก็จับหลักแค่นี้เองเอ๊ะเรารู้ได้ว่ามันคิดอยู่เนี่ยอ๋อถ้ารู้มันรู้อยู่นี่ พี่ต้องจับแค่นี้เองเพราะว่ามัน ผมสรุปโดยย่อให้แล้วมันมีสิ่งที่ปรากฏกับธาตุรู้มันก็มีแค่สองตัว ถ้าเกิดพี่ไม่ได้อยู่ธาตุรู้พี่ก็อยู่สิ่งที่ปรากฏมันก็เท่านี้
ค่ะ
จับหลักแค่นี้เองมันจะไม่งง ง่าย นะ
อ๋อ
พี่ว่าง่ายไหมให้จับหลักแค่นี้
อ๋อค่ะเนี่ย
มันจะปรากฏอะไรก็เหอะนะโดยเฉพาะไอ้ตัวที่หกอ่ะนะมันปรากฏอะไรก็เหอะไม่ต้องไปสนใจมัน
อ๋อ
นะมองเหมือนอาการปวดฉี่ปวดเยี่ยวเลยอ๋อมึง
อ๋อ
มึงแสดงอาการแบบปวดฉี่ให้กูแล้วนะกูไม่สนใจมึงหรอกนะ กูก็รู้ของกูไปนะกูไม่วุ่นวายแล้วกูไม่ยุ่งแล้ว อะไรเงี้ย นะมันก็จะสลัดออกจากไอ้ตัวพวกนี้นะสลัดออกมานะสลัดออกมาปุ๊บมันก็จะอยู่
อ๋อ
เพราะธาตุรู้มันเป็นธาตุเดียวกัน
ให้
มันเป็นธาตุรู้ตัวเดียวกัน
ผ่านไป
พี่ต้องจับหลักว่าไอ้ตัวธาตุรู้มันเป็นแค่ตัวเดียวแล้วมันเป็นตัวเดียวกันไอ้สิ่งที่ปรากฏมันจะเยอะแยะยังไงพี่ไม่ต้องไปสนใจอย่าไปงงอย่างเดียวอย่าไปงง อย่าไปให้ค่ามันอย่าไปงงมัน โดยเฉพาะไอ้ตัวที่หกนะมันจะเป็นสัญญาสังขารเวทนานะ หรือวิญญาณขันธ์ก็เหอะพี่ไม่ต้องสนใจที่เป็นมโนขึ้นมาทั้งหลายไม่ต้องสนใจมัน
อีตัวนี้แหละที่ยุ่งยากที่สุดเพราะว่า สงสัยเออ ว่า
อืมอืมแล้วพี่เข้าใจยังอ่ะถ้า
อาจารย์งานยุ่งอ่ะ
ไม่
ก็ เข้าใจค่ะตอน
ตอนนี้เข้าใจยัง
ใจค่ะอาจารย์ก็ จะดูอี เข้าใจค่ะ
อืม คือ
จะสังเกต
เออพี่พี่สังเกตนะอย่า
อีตัว
คืออย่าไปดูอย่าไปอะไรกับมันนะ
ตัวเล็กนี่แหละ
ไอ้ลูกคนเล็กมันมันแสบนะอืมมันแสบที่สุดเนี่ยเดี๋ยวมันพาพี่น้องทั้งหมดมันแสบสุด นะเพราะมันมันโอ้ยมันเล่นกลยุทธ์ให้เรางงอ่ะนะไอ้ตัวเนี้ย
ค่ะให้มันแสบจริงจริงค่ะเพราะตัวอื่นก็ว่าพอดูออก
อืม
เออจนกระทั่งแบบว่าเอ้ยจะไม่รบกวนอาจารย์ก็เป็นเกรงใจอาจารย์นั่นเนี่ยเออทำไมมันจะสงสัยตรงนี้อ้าวเออบางครั้งก็นึกนะโอ้ยมโนภาพมันเห็นเนี่ยเห็นอาจารย์เอ๊ะจะถามอาจารย์ดีไหมนะมโนก็ขึ้นมาว่าโอ้ไม่เอานะอะไรอย่างเงี้ยก็ก็สงสัยอยู่นั่นแหละว่าเอ๊ะเราก็เห็นอาจารย์นะอาจารย์ให้กำลังใจมั้งมา <laughs> อ่ามันมันปรุงอะค่ะอาจารย์
อืมอืมอืม คือของพี่ของพี่เนี่ยสะกิดนิดเดียวแหละเพราะพี่สังเกตช่องทางอื่นแล้วไงผมก็เลยให้พี่ดูไอ้ลูกคนเล็กเนี่ยตัวหลัก
อืมก็เห็น
นะ
ค่ะอีทั้งหูก็ได้แล้วนะอาจารย์อย่างแบบว่า บ้านเนี่ยรถมันจะวิ่ง ผ่านอะเราก็ได้ยินปื้อ
อืม อืม
แล้วก็ดับแล้วก็เห็นแล้วแล้วก็บังก็ว่างอะไรอย่างเงี้ยอย่างอื่นก็ได้แต่ว่าก็มันยังมันมันก็ยังไม่ไม่เสถียรมั้งคะอาจารย์หรือว่าเรายังยังลังเลสงสัยตรงนี้แล้วติดตัวนี้หรือเปล่าคะ
อืม ก็ใช่ไงของพี่มันของพี่ เอ่อของพี่ก็ต้อง คือตัวอื่นมันก็อย่างที่ผมบอกมันง่ายตัวอื่นอ่ะ ไอ้ตัวที่ยากสุดเนี่ยคือตัวตัวนี้แต่ก็ไม่เป็นไรหรอกขอให้เดินตัวอื่นให้ให้ชำนาญก่อนแล้วพี่ก็มาสังเกตตัวนี้ หรือตอนนี้ถ้าเกิดพี่เข้าใจหลักการแล้วก็พี่สังเกตตัวนี้เป็นตัวเดียวก็ได้เพราะว่าตัวเนี้ยตัวโจทย์อื่นพี่แก้ได้หมดแล้วไงมาแก้โจทย์ตัวยากเนี่ยแหละนะให้ได้เท่านั้นเอง
ค่ะ อ๋อค่ะเดี๋ยวจะลอง จะสังเกตไปเรื่อยๆ <laughs> รบกวนอาจารย์จริงๆ คือแบบเกรงใจมากๆเลยนะคะเพราะอาจารย์งานเยอะมากๆเลย
อ๋อไม่ไม่มันก็ไม่ได้มันก็
แต่ก็อีตัวเองก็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 กลัวไม่ไม่ไม่กลัวแบบไม่ได้ขึ้นอ่ะกลัวไม่ได้ไปไหนอะกลัวจะตายฟรีอ่ะอาจารย์
ใช่ใช่
ก็
คือไม่เป็นปัญหาหรอกคุณ คือไอ้ความคิดอะไรทั้งหลายเนี่ยก็คือลูกคนเล็กอ่ะซึ่งมันจะจริงไม่จริงก็ไม่รู้อ่ะเอ๊ะอาจารย์จะงานยุ่งจริงไหมหรือไม่ยุ่งหรือไงก็ทิ้งไลน์ไว้ก่อนว่าเอออาจารย์ <laughs> ถ้ายังไงก็ ขอทิ้งไลน์ไว้ก่อนนะ ไม่รู้อาจารย์จะยุ่งหรือไม่ยุ่งอ่ะยังไงก็ขอเวลาสักหน่อยก็แล้วกันถ้าตอนไหนว่างพี่เขียนอย่างนี้ก็ได้มันก็เหม็นเสียหายเนี่ย ถูกไหม พี่ก็ไลน์ทิ้งไว้ก่อนว่าเออเนี่ยผมเออ
ค่ะ
เออพี่ก็ไม่รู้ว่าเออทางอาจารย์จะว่างตอนไหนสะดวกตอนไหนจะขอเวลาสักหน่อยนึงนะถ้าเกิดว่างตอนไหนก็ช่วยแจ้งหน่อย แล้วเราก็จะบอกเออ
ค่ะขอบพระคุณค่ะ คือจริงๆแล้วก็เห็นมาตั้งสามสี่ครั้งแล้วอาจารย์ก็เราก็เห็นเห็นเห็นมาตลอดเสร็จแล้วมันก็มาลังเลสงสัยอีตัวนี้แหละว่าเอ๊ะมันไม่เห็นแล้วนะมันไม่เห็นแล้วนะมันไม่แน่ใจอะไร
อืม
เอ๊ะไม่ถูกต้อง กลัวสิ่งที่กลัวที่สุดคือในความในความคิดอะคือมันกลัวว่าเดินทางไม่ถูกแล้วมันจะล่าช้าแล้วมันจะไปไม่ถึงไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะอีตัวเนี้ยเออมันคอยเสี่ยมสอนอยู่ในใจอยู่ตลอดว่ามันจะผุดขึ้นมาเรื่อยๆเลยเดี๋ยวไม่ถูกนะเดินไม่ถูกทางก็จบแล้วนะอายุมากแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะอาจารย์
อืมอืม อืม อ้าวก็ผมก็บอกแล้ว
<laughs>
พี่พี่ก็ต้องดูว่าเอ๊ะมันอาจารย์เคยสอนว่ามันมีธาตุรู้กับสิ่งที่ปรากฏเอ๊ะไอ้ตัวนี้มันสิ่งที่ปรากฏหรือมันธาตุรู้ <laughs> พี่ก็ต้องถามตัวเองอะ ถ้าเกิดว่ามัน
อ๋อ
พี่โป๊ะสักครั้งหนึ่งโอ้ยนี่มันสิ่งที่ปรากฏเนี่ยพระธาตุรู้มันรู้ว่างๆมันไม่มีอะไร ก็แสดงว่าอะไรที่มันส่วนเกินพวกนี้มันไม่ว่างมันไม่ใช่แล้วอะไรเงี้ยพี่ก็ต้องก็ต้องอ๋อแล้วอ๋ออาจารย์สอน อะไรที่เกิดจากความที่เป็นรู้ว่างๆมันไม่ใช่ทั้งหมดนะเหมาเหมาเข่งเลยว่ามันไม่ใช่ เนี่ยเท่านี้เอง
ค่ะ ค่ะ เราต้องเหมาเข่งอะมีอะไรเรา
เหมาเลย
เราต้องบอกว่าอ่ามันไม่ใช่มันไม่ใช่ทั้งหมดมันก็มันก็ให้มันผ่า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 นทั้งหมดนะไอตัวอีตัวคิดเนี่ยนะคะ
ใช่ พี่พี่
อ่ะอีตัวคิดเนี่ยตัวแสบมากเลย
ถ้าเห็นมันแล้วมันจะจะเข้าใจมันจะง่ายนะพอมันปรุงอะไรมาปุ๊บเราก็ไม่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 เชื่อไม่สนใจอย่างเดียวแล้วก็อยู่กับธาตุรู้แบบเสถียรไปเรื่อยเรื่อยนะ ไอ้ที่เราไม่เสถียรเพราะว่าไปยุ่งกับไอ้ลูกตัวที่หกเนี่ยแหละมันเลยไม่เสถียร
อ๋อ
นะ
อาจารย์ว่าพี่จะได้ขึ้นเรือกับอาจารย์มั่งไหมเนี่ย
อ้าวก็วันนี้พี่เข้าใจแล้วเนี่ยพี่ก็
ก็เข้าใจแล้วแต่ว่ามันต้องใช้เวลานานมากไหมทีเนี้ย
ไม่ต้องใช้เวลามากไม่ต้องใช้พี่พี่เข้าใจปุ๊บพี่เดินเลยไม่ไม่ได้ใช้เวลาอะไร
ใช่ แต่ตอนนี้ก็คือคือฟังอย่างอย่างเงี้ยนั่งนั่งคุยกับอาจารย์ได้ยินเสียงอาจารย์ ก็ก็ว่างอยู่รถวิ่งผ่านหน้าบ้าน
อืม
ก็ได้ยินก็ว่างอยู่
อืม อืมอืม
ก็รู้อยู่
อืม
ค่ะ คือรู้รู้อยู่ <laughs> รู้ทุกขณะนั่งอยู่ก็รู้ <laughs> อะไรอย่างเงี้ยก็รู้นะคะอาจารย์มันก็รู้อ่ารู้
อืมอืมอืม พี่พยายามรู้นะอย่าเอ้ยพี่พี่ต้องอยู่กับรู้นะอย่าไปอยู่ว่าคิดรู้อีกทีนะต้องผ่านความคิดไปเลยนะรู้ไปเลยนะ
ค่ะ อีตัวคิดเนี่ย
เอออย่าไปอย่า
ก็เดี๋ยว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 จะต้องจะจะต้องบอกว่าถ้ามันคิดปุ๊บเนี่ยเราก็ต้องผ่านอ่ะ
อย่าไปคิด อืม
ค่ะ ค่ะจะเอาเอาเอาตามอาจารย์สอนนะคะ
อืมอืม
จะทำ จะจะทำให้ดีที่สุดอีตรงนี้อีตัวอีตัวคิดเนี่ยค่ะอาจารย์
อืมอืม
ค่ะนะ เอ้ยขอบพระคุณอาจารย์มากๆเลย ที่มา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 แค่อีตัวอีตัวติดอีตัวนี้อีตัวอีตัวคิดค่ะ
ขอให้ขอให้เจริญตัวนี้ให้มากๆเพื่อให้อยู่กับรู้ว่างๆนานๆเนาะ พอรู้ว่างๆนานๆปุ๊บถ้าเกิดมันมันมีกำลังปุ๊บนะมันจะเห็นทุกอย่างที่ผมสอนมาเนี่ยเห็นหมดเลย
ค่ะ
ด้วยความที่ว่าที่ผมเปรียบเทียบเหมือนแบกผักตบชวาออกได้มากขึ้นไอตัวน้ำใสๆก็จะมากขึ้นตามไปด้วยที่ที่คุณเห็นนะ
ค่ะ
เพราะว่าอวิชชาไอ้พวกอสวะทั้งอสวะทั้งหลายเนี่ยที่เป็นสวะลอยผิวน้ำ
ค่ะ
เมื่อมาโดนขนขนไปปุ๊บมันก็จะเกิดความ ความว่างนะจากเห็นการเห็นเนี่ยเห็นไอ้ตัวธาตุรู้นี่นะธาตุรู้ที่มันเห็น นะธาตุรู้มันไม่มีอะไรมาปกคลุมมันนะ
ค่ะ
นะ
ค่ะ
จังหวะที่พี่พิษเอ่อที่จังหวะที่พี่คิดเนี่ยนะมันก็คือผักตบชวาที่มันมาคุมแหละ ที่ไปสงสัยเขาอะไรเขามันก็คือมาบังไง
อืม
พอถ้าเกิดว่าพี่ไม่สงสัยปุ๊บมันก็จะแหวกออกพอแหวกออกปุ๊บก็พี่จะเห็นว่าเออมันมีรูตัวหนึ่งแล้วก็ว่างๆ
อืม
คู่กันไปอย่างเงี้ยพี่ก็ต้องเจริญตัวนี้บ่อยๆหมั่นบ่อยๆจนจนน้ำวงวงของน้ำเนี่ยมันก็
อ่า
จากไอ้วงเล็กๆมันก็ขยายขยายไปเรื่อยๆนะ ขยายไปเรื่อยจากการที่ว่าพี่ไม่ไม่ไม่สงสัยไม่อะไรขึ้นมาทำให้พี่งงหรืออะไรนะพี่ไม่สนใจมันนะ
ค่ะ
มันก็จะโดนแบกออกไปเรื่อยๆนะผมก็เลยจะเสริมตรงนี้นะ
ค่ะ ติดตัวนี้ตัวเดียวใช่ไหมคะนอกนั้นก็รู้เรื่องอยู่ <laughs>
ช่องทางอื่นอย่างเช่นกรณีกินข้าวเนี่ยพี่รู้ไหมล่ะ รสชาติอะไรรู้ไหม
รู้ค่ะ รู้ค่ะ
จมูกดมกลิ่นอะไรพวกนี้พี่รู้ไหม
รู้ค่ะเมื่อก่อนนี้ได้กลิ่นอ่ะถ้าได้กลิ่นแปลกๆอ่ะจะกลัวเดี๋ยวนี้เราก็รู้ว่าอ๋อ กลิ่นแปลกกลัวบอกที่สิ่งถูกรู้มันก็หายไป
อืม อืมอืม
มันไม่กลัวแล้ว
อ่า
ค่ะ
คือมันทำคือมันทำหน้าที่ของมันเนี่ยนะมันทำหน้าที่รับรู้ของมัน
ค่ะ
เพราะว่ามันจมูกเนี่ยมันก็ทำหน้าที่รับรู้ทางกลิ่น มันก็เป็นการเตือนเราอะเนาะบางทีเราเตือนเรื่องแก๊สรั่วหรืออะไรพวกนี้มันก็เตือนเราไง นะ
ค่ะ
ว่ามีกลิ่น
ค่ะนั่นแหละ อ่ามีกลิ่นนะอะไรกลัวเออกลิ่นแค่เหรอเราเราก็จะกลัวใช่ไหม
อืม
เออจะกลัวเดี๋ยวนี้บอกเออ มันมีตัวกลัวขึ้นมาอ่ารู้รู้แล้วเขาก็หายไปแล้วเราก็อยู่ที่ว่างต่ออะไรอย่างเงี้ยค่ะอาจารย์
อ่า อ่า เออ
ไอตัวอื่นอะได้มันมาติดอีตัวลูกคนเล็กที่อาจารย์ว่านี่แหละมันลังเลสงสัยมันคิดมันปรุงมันกลัวไม่ถูกสิ่งที่กลัวที่สุดก็คืออายุมากแล้วมันกลัวไม่ถูกกลัวไปไม่ได้กลัวไม่ถึงอันนี้อะค่ะ
อืม อืม อืมอืม
เออมันติดอีตัวนี้อะค่ะอาจารย์
อืมอืมดีแล้วดีแล้ว
เออ
ถ้าถ้าเดิน
เออ
ถ้าถ้าเกิดผมตั้งตรงนี้แล้วทำได้นะ แทบจะไม่ต้องถามแล้วนะมันก็มันก็ก็เดินได้เลย แทบแทบ
ค่ะขอบพระคุณค่ะอาจารย์
โอเคก็แค่
เออถ้าอย่างนี้ ถ้าถ้าอย่างนี้ก็คงจะแบบว่า เสถียรเสร็จเรียบร้อยคงจะค่อยๆรายงานอาจารย์อีกครั้งหนึ่งเพราะว่าเออ
เออ
คือความรู้สุดท้ายแล้วที่อาจารย์ให้เนี่ย
อืม
เข้าใจแล้วค่ะขอบพระคุณมากนะคะอาจารย์
อืมอืม ครับ ครับครับ
นะคะกราบขอบพระคุณค่ะ
ครับครับ